สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนก่อนที่เพื่อนๆทุกๆคนนะครับจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมนะครับแจกซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับจะมาให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับได้ร่วมสนุกกันซึ่งลิงก์ซองอั่งเปานะครับผมจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆคลิกไปเนี่ยเพื่อนๆจะเจอกับหน้าต่างแบบนี้นะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆคลิกมานะครับเพื่อนๆจะเจอหน้าต่างแบบนี้เนาะซึ่งนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปกดรับลิงก์ซองอั่งเปาเนี่ยเพื่อนๆจะเจอกับ password นะครับซึ่ง password ตรงนี้เนี่ยผมก็จะทำการซ่อนไว้นะครับภายในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รับชมคลิปวิดีโอของผมจนจบเนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอกับรหัสผ่านนะครับที่เป็นตัวเลข4ตัวนะครับอาจจะเป็น1 2 3 4อะไรประมาณนี้นะครับผมจะทำการสุ่มแล้วก็นำมาแปะไว้นะครับภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับอาจจะซ่อนอยู่ที่เวลาใดเวลาหนึ่งเนาะก็ให้เพื่อนๆทุกๆคนนะครับลองรับชมคลิปแล้วก็ลองหาลองร่วมสนุกกันดูนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับหาเงินออนไลน์เข้าสู่บัญชีธนาคารกันนะครับกับเว็บไซต์หาเงินตัวใหม่นะครับที่มีชื่อว่า kima.net นะครับ สำหรับเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเว็บไซต์สำหรับสายลงทุนแบบ 100% เลยนะครับสายฟรีเนี่ยเล่นไม่ได้นะฮะสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะการปันผลเนี่ยเหมือนกับแอปวัวเลยนะครับก็คือเราทำการลงทุนเข้าไปแล้วก็ รอรับปันผลหรือว่าผลกำไรแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็แอปนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นแอปที่เปิดมาไม่นานแล้วเนี่ยเขาก็มีโบนัสนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับเขาจะแจก เงินลงทุนนะครับจำนวน200บาทให้นะครับสำหรับเงินลงทุนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถนำไปซื้อผลิตภัณฑ์ภายในแอปได้นะครับเหมือนเป็นเงินฟรี200บาทที่เขาแจกให้กับเราเลยนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆนะฮะก็นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายลงทุนนะครับชอบในเว็บไซต์ลงทุนหารายได้แบบเนี้ยนะฮะเพื่อนๆก็ลองมารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ลองศึกษาดูนะครับว่าเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยมันคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆของเว็บไซต์เว็บนี้นะครับแล้วส่วนตัวผมเนี่ยก็จะทำการลงทุนด้วยนะครับเพราะว่าผมก็มองว่ามันก็ดูน่าสนใจดีนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะมาลงทุนให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับหลังจากที่กดมาที่ลิงก์เนี่ยก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับวิธีการสมัครเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับแค่เพื่อนๆเนี่ยกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กดลงทะเบียนเนาะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเว็บไซต์กันนะครับผมโอเคครับก็ตอนนี้ผมทำการล็อกอินเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับหน้าตาของเว็บไซต์เนี่ยก็จะดูเรียบๆง่ายๆเลยนะฮะไม่มีอะไรยุ่งยากเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับของเพื่อนๆนะครับที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับยอดตรงนี้เนี่ย ยังไม่เป็น 200 นะครับ ของเพื่อนๆจะยังเป็น 0 บาทอยู่นะครับ วิธีการนะครับในการขอรับโบนัสตรงนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะครับไปทำการกดที่ฝ่ายบริการลูกค้าตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่กดเข้ามาเนาะมันก็จะเด้งมาที่ LINE ของแอดมินเขานะครับ ก็ให้เราทำการกดเพิ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็คุยกับเขานะครับเนี่ยนะครับที่ผมขอโบนัส 200 เนี่ยผมก็จะพิมพ์ไปประมาณนี้นะฮะผมก็จะพิมพ์ไปว่าฉันต้องการรับโบนัส 200 บาทนะครับเขาก็บอกว่าขอเบอร์มือถือที่เราใช้ทำการลงทะเบียนหน่อย ผมก็ส่งเบอร์ไปนะครับ แล้วก็เขาก็ทำการเพิ่ม 200 บาทเข้ามาในบัญชีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็ให้รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเขาด้วยนะครับ ว่ามีการลงทุนแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็เป็นพวกใบ cer ใบรับรองอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้เนี่ยก็ดูง่ายนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในเว็บเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับสำหรับโครงการลงทุนที่เขาเปิดอยู่นะครับ ในตอนนี้นะก็จะมีเยอะมากเลยนะครับ การลงทุนขั้นต่ำสุดของเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ จะอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับ แต่ว่า 1,100 บาทเนี่ยเราได้รับโบนัสมา 200 บาทแล้วนะครับ เท่ากับว่าเราลงทุนแค่ 900 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 63,000 บาทนะครับ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะลงเป็นอันแรกนะครับ ที่มันถูกสุดเนาะ อันนี้เนี่ยนะฮะผมคำนวณรายได้แล้วนะครับ มันใช้เวลาประมาณ 15 วันนะครับ ถึงจะคืนทุนนะครับ ก็เงินลงทุน 900 บาท ได้รับกำไรอยู่ที่วันละ 60 บาท ก็ใช้เวลาประมาณ 15 วันเต็มๆนะครับ หรือว่าครึ่งเดือนนั่นเองเนาะ ก็ถ้าเว็บปิดไปก่อนหรืออะไรอย่างนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าผมก็เลือกลงทุนเอาที่ผมแบบพอรับได้นะครับ ถ้าเว็บปิดไปก็ไม่เป็นไร นะฮะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะลงทุนเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าเอาเท่าที่เรารับไหวนะครับ เพราะว่าเว็บไซต์ลงทุนทุกเว็บเนี่ยมีโอกาสปิดตัวอยู่เสมอเลยนะครับ ผมก็เตือนทุกๆคลิปเลยเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลงทุนอย่างมีสติกันด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการเติมเงินเข้าไปกันนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เคยทำการเติมเงินอะไรเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมๆกันนะครับ วิธีการเติมเงินเนาะเราก็กดมาที่เติมเงินนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กรอกจำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับ ผมจะต้องเติม 900 บาทนะครับผมก็พิมพ์ไป 900 บาทแบบนี้ แล้วผมก็กดเติมเงินเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็น step แบบเดิมๆเลยนะครับ เขาก็จะเด้งมาที่หน้า QR code แบบนี้นะฮะ ผมก็จะทำการแคปรูปไปนะครับ แล้วผมขออนุญาตไปเติมเงินสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ผมไปทำการเติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะเวลาในการเติมเงินเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสัก 1 นาที 2 นาทีนะครับ เงินก็เข้าแล้วเนาะ ตอนนี้เนี่ยผมก็มียอด balance อยู่ 1,100 บาทแล้วนะครับ ผมก็จะมาลองลงทุนดูนะครับ ผมก็จะกดลงทุนเลยนะครับ มันก็ขึ้นว่าซื้ออุปกรณ์สำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็จะมีอุปกรณ์อยู่ 1 เครื่องนะครับ ได้รับรายได้รายวันอยู่ที่วันละ 60 บาทนะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการลงทุนนะฮะ ง่ายมากๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะมีเป็นหมวดการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ การแนะนำเพื่อนเนี่ยเราก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเพื่อนที่เราแนะนำเนี่ยเขาทำการลงทุนเนาะ ก็จะได้ตั้งแต่ 5% 3% 1% นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายเชิญเพื่อนก็นำลิงก์ตรงนี้ไปแปะได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยิ่งลงทุนในหมวดที่มันแพงขึ้นแพงขึ้นเนี่ย การคืนทุนเนี่ยมันก็จะไวขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอย่างที่ผมลองคำนวณเล่นๆดูของอุปกรณ์อันนี้เนี่ย ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 13 วันนะครับ อันนี้เนี่ยใช้ 15 วันนะฮะ ก็ถือว่าตามธรรมเนียมนะครับ ยิ่งลงทุนสูงนะครับ ก็จะต้องยิ่งคืนทุนไวนะครับ แล้วก็ ต้องมีความเสี่ยงที่เยอะขึ้น กำไรที่เยอะขึ้นอยู่แล้วนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการถอนเงินกันนะฮะ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปทำการถอนเงินนะครับ เราจะต้องไปทำการผูกบัญชีธนาคารกับข้อมูลส่วนบุคคลก่อนนะครับ หลังจากที่กดถอนเงินเนี่ย มันจะเด้งมาแบบนี้นะครับ ว่าผูกชื่อและบัตรเครดิตธนาคารข้อมูลของคุณขั้นแรกนะครับ โอเค เราก็มาใส่ชื่อกันนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เป็นชื่อนามสกุลของเราเลยนะฮะ โอเค หลังจากใส่ชื่อนามสกุลเสร็จนะครับ เราก็มาผูกบัตรธนาคารกันนะครับ เราก็เลือกบัญชีธนาคารที่เราใช้อยู่นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีครอบคลุมอยู่นะครับ เพื่อนๆใช้ไหนเพื่อนๆก็เลือกอันนั้นเลยนะครับ แล้วเราก็กรอกหมายเลขบัญชีธนาคาร แล้วเราก็กดยืนยันไปนะครับผม ทีนี้เนี่ยมันก็จะเข้ามาที่หน้าถอนเงินได้แล้วนะครับ การถอนเงินเนี่ยก็จะมีการหักค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับ 3% สำหรับการถอนแต่ละครั้งเนาะ แล้วก็เขาไม่ได้มีระบุไว้ด้วยนะครับว่าการถอนเงินสามารถถอนได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลากี่โมงกี่โมงนะครับ งั้นก็แสดงว่าสามารถถอนได้ทุกวันทุกเวลานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับการถอนเงินแบบนี้เนาะ แล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าการถอนเงินเนี่ยมันใช้ระยะเวลานานหรือว่าเร็วแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยจะมาอัปเดตอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็มาลงทุนแล้วก็มาแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับ Kima.net ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถสอบถามผมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม